เชิญทุกท่านร่วมเลี้ยงอาหารช้าง แล้วก็นักท่องเที่ยวร่วมเลี้ยงอาหารช้าง นะครับจนถึงเวลา 11 นาฬิกาครับที่บริเวณที่เรือช้างทั้งสองอัตราค่านั่งช้างนะครับ อัตรานั่งช้างเที่ยวละ200 บาท
การประกาศ
นะครับก็ ให้นักท่องเที่ยวได้ เลี้ยงเต็มที่นะเลี้ยงเต็มที่ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นี่ก็ หลังจากที่เสร็จภารกิจนะฮะ
วันนี้อาหารช้างเยอะนะ มีเจ้าพันตาเจ้าเนื้อนวล
ช้าง กินโต๊ะจีนนะฮะ
เขียวท้องโต
กินผลหมากรากไม้อิ่มแล้วก็
โอ้เยอะแยะเลย ข้อลำสั้น
เดินมาทักทายนักท่องเที่ยวนะฮะ
นะครับ นี่ก็คือ
ทุกคนนะฮะ
อาหารช้างเตรียมไว้ประมาณ 30 ตัน
ช้างเป็นจำนวนมากนะฮะ จำนวนหลาย
นะครับเพื่อช้าง200เชือก
ร้อยเชือก
ท่านสามารถนั่งช้างได้เลยครับ
อาหารเกือบประมาณ 30 ตันนะฮะ
มาถึง 200เชือกนะ
There are lots of elephant food today, over 30 tons of elephant food to feed about 200 elephants.
ในจำนวน ช้างเกือบ 9,000 เชือกเห็นว่านะใน
And then for your information, if you wish to ride the elephant taxi,
ทุกพื้นที่ที่ร่วมกันนะฮะในประเทศไทยเรามีช้างเกือบ 9,000 เชือก
it will start around 11 o'clock. And for the rate,
ครับนี่ก็คือ
it's 200 baht
ช้างน้อย Elephant One Horse
for no more than 20 minutes.
นะฮะ
And after 12 o'clock,
ช้างสุรินทร์นะฮะ
then you are not allowed to ride
หลายจริงๆครับ เยอะจริงๆฮะ
on the elephant. So this is for your safety and this for safety and precaution.
นะฮะเมื่อช่วงเช้าเมื่อช่วงเปิดงานมาช่วงขบวนแห่พาเหรด เนี่ยโอ้โหแน่นปึ๊บเลยนะฮะตรงนี้ก็ เริ่มใกล้จะ เที่ยงแล้วฮะ
Please do not approach the elephant if the elephant has no
<laughs> งานเสร็จสิ้นก็เริ่ม เสร็จสิ้นนะฮะ ก็
mahout or elephant caretaker,
ช้างหลังจาก กิน
and please do not touch the elephant.
อิ่มหนำสำราญนะฮะ
And then when you approach the elephant, please ask for permission
คำว่ากินอิ่มแล้วหนัง ตาชอบตกนะฮะก็เริ่มจะทยอย
from the mahout. And then
กลับที่พักนะฮะค่ำคืนนี้ก็น่าจะมีการ
if you are holding a sharp object like
แสดงของช้างต่อไปนะฮะวันแรกนะฮะ
umbrella or cane, please do not
คืนแรกนะฮะว่าของว่าค่ำคืนนี้ฝนจะไม่ตกจะไม่เทลงมานะ
get near the elephant because it's very sensitive, and then
ครับ ท่านผู้ ชม
they thought it was a threat to them.
รู้สึกว่า ชาวต่างชาตินี่
我要给大家个通知，如果大家想要看大象的话，我们要有个
หลายๆท่านก็ทนแดดนะฮะชอบแดดนะฮะ อย่างพวกเราเนี่ยตากแดดอยู่ในเขตร้อนว่าร้อนแล้วก็
大家就是大象就是要在到现在到
ต้องหาร่มเลยนะฮะ แต่นักท่องเที่ยวมาต่างชาติมาจากทั่ว
早上11 点。然后呢，给大家注意，就是如果想看大象的话，就要在
อากาศที่หนาว รู้สึกว่าชอบนะฮะ เห็นแดดไม่ได้ฮะ happy happy ตลอดนะฮะ
特殊的地方看，不要随便看哦。然后呢，我们的看大象费就是
นี่คือสีสัน ของ มันเลี้ยงช้างงานเลี้ยงช้างของเรานะฮะใน
每次200 泰铢，住的
นะฮะดู ฝรั่งเขาชอบนะชอบนะฮะ
不会超过20分钟。如果可以先参
ตอนนี้ก็ช้างเดิน
加和享受这样的活动，请大家来参加。
ตี เดินหารับนักท่องเที่ยวที่เดินเที่ยวทั่ว
象のタクシーに乗るときは
บริเวณรอบเมืองนะฮะ
ちゃんと備え付けられてある櫓の上。
から乗るようにしてください。気をつけて乗るようにしてください。
ช่วงบ่ายก็จะมีไฮไลท์ฮะไฮไลท์ก็คืองาน
これから200 バーツということで、
ผ้าไหม นะฮะ ยาวที่สุดในโลกนะฮะ
はい、よろしくお願いします。気をつけて乗るようにしてください。
จัดใน record ของ Guinness Book นะฮะ
ค่ะในขณะนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของการต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีนะคะได้กล่าวต้อนรับชาวและนักท่องเที่ยวนะคะและบรรยากาศในตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวสามารถที่จะป้อนอาหารช้างได้นะคะอาหารช้างที่จัดเตรียมไว้นะคะโดยรอบลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์
ช่วงบ่ายนี้นะฮะ วันนี้ก็ นักท่องเที่ยวคงจะนั่งตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะ มันเป็นเหล็กนะฮะ ยิ่งบรรยากาศยิ่งร้อนนะใกล้จะเที่ยงแล้วครับเปรี้ยงๆแล้วนะฮะวันนี้ นี่ถ้ามีฝนตกฝนรินลงมานี่มีเฮเลยนะฮะชุ่มชื่นเลยนะฮะ